รู้สึกว่าค่ำคืนนี้พวกท่านคงต้องอยู่ที่นี่กันไปก่อน
กว่าจะ
อืม
โอ้
รุ่งเช้าหรือสถานการณ์ดีขึ้นนะคะคุณโรส
จนกว่าจะ สถานการณ์จะดีขึ้น
ใช่
ไม่ต้องห่วงเราเดี๋ยวเราจะดูแลประชาชนของเราเอง
อืม
ขอบใจ อ่า
ถ้าหากว่าเดบว่าต้องเดินทางเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ก็ ไปได้เลยอย่าห่วง
อ๋อ ไม่หรอกเรื่องนั้นน่ะ ตัวข้าเองจะอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่ง จนทุกอย่างมั่นใจว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกท่าน
อืม
โอ้เยี่ยมเลยเนี่ย
แต่ ทุกท่านเองก็มีปืนอยู่ที่ข้างหลัง มีปืนอยู่ที่ซองปืน ข้าหวังว่าพวกมันจะได้ใช้เป็นประโยชน์ในกรณีที่พวกข้าดูแลพวกท่านไม่ถึง
อืม